กี่ยกกี่ยก
อ่าเอาสองยกครับ
ยกละ
ยกละสองนาที
ยกละสองนาที เออ
เจอใกล้เจอว่า
เอาไหว้ครู เอาไหว้ครูก่อนโอเคไหว้ครู
โอเคโอเคไว้คุยอ่า
อ่า
อ่า ล้ม อ่า
เรียกว่าไอ้เก่งเล็กเอาหมัดวัดแล้วนะฮะ เอาหมุนก่อนหมุนก่อนเอาให้งงพอสมควร เวลาพร้อม
อ้าว
เริ่มชกยกที่หนึ่ง โอ้ย โอ้
อ้าว
ย โอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้ย เดี๋ยวนะครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อ่าผ้าหลุดผ้าหลุด
หยุดก่อนนะครับนักมวยมุมก่อน
ผ้าหลุดผ้าหลุด กระเป๋าใครกระเป๋าใคร
อ่า
ยกกระเป๋าหน่อย ผ้าหลุดผ้าหลุดอ่า อ่า
อ่า เก่งเล็กนะครับเก่งเล็กเมื่อกี้โดนไปสองสามหมัด
เออเออเราสามสาม
หาเป้าหาเป้า อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเอาแยกก่อนแยกก่อน
ระฆังยังไม่ดังพี่น้อง
แยกก่อนแยกก่อน
ใจเย็นๆลูกครับ
โอ้ยพี่เลี้ยงแม่งแก้เกมมันเลยเว้ย
ใจเย็นลูกครับระฆังยังไม่ดัง
เออ
พี่นึกผูกใหม่พี่นึกผูกใหม่พี่นึก ข้างหลังข้างหลังมันหลุดผูกใหม่ผูกใหม่ เออ
อ่า
อ้าว
อ่า
อ้าวต่อ ยกยกแยกแยก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ่า
อ่าแยกก่อนนะครับ
นักมวยนักมวยหลุด นักมวยหลุดข้างนอก
อ่ายังไม่หมดนะครับต่อนะครับ
อ่า เฮ้ย
ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 อย่าชกในมืออย่าชกในมือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดยังไม่หมด
อ่ายังไม่ยังไม่หมด ยังไม่หมดดูท่าดูท่าท่าดูโอ้
ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้ มีอนาคตมีแววครับมีแวว
มาคู่นี้ชกกันเวลาเดินนานเหลือเกิน
อ่ามีแววมีแวว
อ่าฝ่ายน้ำเงินหายใจลึกๆอ่าต่อนะครับต่อเตรียมตัว
แวว ฝ่ายน้ำเงินมีแวว อ้าว อ่า ครับอ้าว อ้าว
ยกครับผม
เส้นล่างยกปล่อยเชือกหน่อยปล่อยเชือกเอา อ้าว ผ้าหลุดผ้าหลุด
หยุดก่อนครับหยุดก่อนนะครับ
เบรกเกมเบรกเกม
อ่า
สอง
พร้ อม
ตีตีโอเค
ชกครับชก
เออตี เออ
เออ อ๋ออ๋อ
เออเออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ อ๋อ
เออ
แยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เออ เอออ่า
นะครับแยกก่อนแยกก่อน
อ่า การสูงสูงพี่เลี้ยงบอกว่าการสูงสูง การสูงสูงระวัง
ระวังระวัง
อ้าวชก อ้าวน้องระวัง
เจ็บไหมเจ็บไหมถอยถอยหน่อยถอยหน่อยนะครับถอยหน่อย
ระวัง ระวัง ระวังระวังระวังเอ้ยเอา เตะเตะแล้วเอาเอาได้แล้ว เมื่อถึงเชือกต้องถอย นักมวยเมื่อถึงเชือกต้องถอย เยอะเยอะลง กระจาย กระจายอ้าว
อ่ายังไม่หมดเวลา
อ่านี่ยกสอง
อ่ายกสุดท้ายยกสุดท้าย
ยกสองเองยกสอง ระวังระวังระวังตัวนี้ระวังมาแล้ว เอ้ย เอาเอา เอาระวัง เอออ่า
อ่าหมดเวลา หมดเวลาหมดเวลาหยุดนะครับหยุดนะครับหยุดนะครับ
หยุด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 แล้วหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดนะครับหยุดนะ
สองผู้ชนะได้แก่ ลำเบ
อ่า
โอ้ โอ้
ไหว้ครูมา
คนตีไว้ครูหน่อย
ไหว้ครูนะครับคู่ที่สาม
อ่า
มวยตับจากในงานประเพณีชักพระสองแผ่นดินณสวนน้ำสเตเดียม อ่าไหว้ครูถูกต้องนะครับถูกต้อง นะครับไหว้ที่มุมทุกมุม คู่นี้ นะครับอ่า
อ่า
อ่า
อ่า เออ
โอ้โห โอ้โห
คู่นี้
เรียกว่าหนุมานแผลงสอน อืมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ฝ่ายแดงนั้นมาจากสิงคโปร์
คู่เอกครับค่าตัวเท่าไหร่คู่นี้
อ่าคู่เอก คู่นี้ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นห้า
โอ้โห
อ่าเป็น
เป็นดองสามหมื่นห้าพันดอง
อ่า ฝ่ายน้ำเงินนี้ก็ชก ญี่ปุ่นก็ให้แสนสอง
เอาแล้วครับเริ่มยกที่หนึ่ง
อ่า
ไม่ใช้เข่านะครับไม่ใช้เข่า
อ่า
อ่าไม่ใช้เข่า
กรรมการ คู่นี้กรรมการห่างหน่อย
หัน ด้วย
ไม่ต้องห่วงกรรมการ
โอ้โห
เออ
แยกก่อนนะครับแยกก่อน
กรรมการ กรรมการนะ
แยกก่อนแยกก่อน
กรรมการระวังหน่อยนะคะ กรรมการเอ้ยคู่นี้ตัวน้ำหนักใหญ่หน่อย
อ่านะครับฟังกรรมการฟังกรรมการ
ตุ๊บแต่ตุ๊บแต่ตุ๊บแต่
เอาชกได้
ตุ๊บแต่ตุ๊บแต่ตุ๊บแต่แต่ว่าพี่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าตุ๊บแต่ แต่ตุ๊บแต่ตุ๊บแต่แต่ เออ
โห
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ล้มได้แบบสวยงาม
ลุกขึ้นมา
นะครับ ล้มรอบเดียวไม่พอหมุนสองรอบ
อ่า อ่า หนึ่งสองรอบเดี๋ยวพาเข้ามาก่อนใกล้ๆมาก่อน
เอาฟังกรรมการนะครับฟังกรรมการ
อ่า ปล่อยปล่อยไกลๆหน่อย
ชกได้
อ่าระวังระวังท่านผู้ชมระวังหน่อยท่านผู้ชมระวังอ่าใช่ใช่ ใช่ใช่เอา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  อ่า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉลาดฉลาด
กรรมการครับกรรมการไททัน
จะจะฉลาดฉลาดจะฉลาด
กรรมการตักเตือนหน่อยฝ่ายน้ำเงินล้มง่ายไปนิดตักเตือนหน่อยตักเตือนหน่อย
อ่า อ่าลงง่าย อ่า
นะทำให้สั่งไม่ได้นะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ชกให้สมศักดิ์ศรี
อ่า ยกไอ้สองกันสิ
อ่า
อ่า อ่าเฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ชกก็จะนอนแล้ว
เฮ้ย เอาละ เอา เอามวยตับจากแห่งครั้งแรกของเบตง เอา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 เลยเลยเลย เลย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  แยกแยกแยกกรรมการแยกก่อนอ่า
แยกก่อนนะครับแยกก่อน
แยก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 ก่อนอ่า อ่า
อ่ะหมดยกที่หนึ่ง
อ่าพักแล้ว
หมดยกที่หนึ่งนะครับโอ้โห
อ่าอ่า
ฝ่ายนั้น
ฝ่ายนั้นยอมยอมนะยอม นะ นะครับ อ่า
อาชูมือกอดกันครับกอดกันเพื่อนกันเออกราบด้วยออกกราบกราบสนาม
ครับชูมือกันครับ นะครับ อ่า เริ่มออกไปหน่อยเริ่มออกไปหน่อย
อ่า อ่าไหว้ครูหน่อยไหว้ครูหน่อยอ่าเยี่ยมเยี่ยม
ใครผู้ชกวันนี้ท่านนายอำเภอให้รางวัลทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
อ่าให้รางวัลทุกคนนะ
นะคู่แม่ลูกนะคู่แม่ลูก
อ่า
เอ้
อ่า
ย นะครับคุณแม่คุณแม่
อาจารย์ อ่า อ่า
อ่า
พุทธา อ่ากรรมการบอกว่าอย่าอย่าทำทำหลานแรงแรง
คนละสองร้อยเดี๋ยวรับรางวัลจากนายอำเภอ
อ่า อ่า
คู่นี้ เอาละครับ
เอาละครังมาไว้ใกล้ๆผมด้วยฮะเอาละครังมาไว้ตรงนี้เลย
อ๋อหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน
ใช่
หยุดก่อนเดียว
ใช้ไป
เอาเอาเอาต่อ เอาหยุดหยุดหยุด
อ่านะครับแยกแยกแยก
อ่าคู่คู่นี้กรรมการคู่กรรมการคู่นี้เอายกเดียวพอยกเดียวนะยกเดียวนะ
แยก อ่าแยกแยกแต่กล้าดูแต่กล้าดู
ยกเดียวนะครับยกเดียวพอ
อ่า อ่า อ่า
จับหมุนจับหมุนตัวก่อนจับหมุนตัวหน่อยจับหมุนตัวก่อนจับหมุนตัวก่อน
กรรมการบอก กรรม
นะ
การบอก
อ่าไม่เน้นปะทะมากไม่เน้นปะทะมาก
หลานเวลาเข้าวงในห้ามกอดยาย
อ่า
อ่า หลานเวลาเข้าวงในห้ามกอดยาย
เน้นเอาฮา อย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาฮา เน้นเอาฮา
อ่า
เอ้
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เอ้ ย เอ้ย
อ่า
แยกแยกแยกโอเค โอเคนะครับโอเค อ่ะ อ้าวหมดยก หมดยก
ยังกระหายอยู่ยังกระหายอยู่ยังกระหายอยู่
อ่า อ่า
กระหายอยู่ โอ้
ไหน
อ่า
อ่ะเสมียนตาโบ
อ่า
เสมียนตาโบ
อ่า
เสมียนตาสี่ร้อยสี่ร้อย
เอาละผลการแข่งขัน คู่นี้ ผู้ชนะ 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 เสมอ
โอ้ยเข้ามาแจกเข้ามา
ชูไว้ชูไว้ชูชูมือไว้ชูมือ
เข้ามาเข้ามาแจก
อ่าชูมือไว้
โอ้โหเป็นไงเหนื่อยไหมลูก
อ่า ครับอ่า
เจ็บไหม
อ่า
โอ้สนุกไหม
แล้วก็
รับรางวัลนะครับรับรางวัล
แล้วก็ คู่นี้